DTI หนึ่ง จี จุดเปลี่ยนของระบบยิงสนับสนุนไทย หรือแค่ฝันที่ยังต้องพิสูจน์ หลายคนคงได้ยินชื่อ DTI หนึ่ง จี จรวดหลายลำกล้องนำวิถีฝีมือไทย ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศพัฒนาขึ้น ยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แถมแม่นระดับ จี พี เอส เห็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่า ไม่ธรรมดา เพราะก่อนหน้านี้เราพึ่งของต่างชาติแทบทั้งหมด แต่ถามจริง นี่คือ อาวุธไทยแท้ หรือแค่ อาวุธจีนในคราบไทย เพราะฐานเทคโนโลยีมันมาจากตระกูล ดับเบิลยู เอส ของจีนแท้ๆ แค่เราเอามาปรับแต่งติดระบบนำวิถีปรับซอฟต์แวร์และทดลองยิงแต่ในสงครามและพื้นที่สงครามจริง เราได้ทดลองใช้งานหรือยัง ข้อดีคือไทยเริ่มมีศักยภาพทางยุทโธปกรณ์ของตัวเอง ลดการพึ่งพาคนนอกได้ระดับหนึ่ง แต่ในอีกมุมหนึ่งระบบนี้ยังไม่เคยผ่านศึกจริงเพราะมันยังไม่เคยมีรายงานข้อมูลว่าได้ใช้สมรภูมิจริง มันไม่เหมือนอย่าง HIMARS ของสหรัฐอเมริกาที่เคยโชว์ของในยูเครนและหลายสมรภูมิทั่วโลกชัดเจน ระบบแบบนั้นไม่ต้องพูดเยอะ มัน ของจริง แล้วเราล่ะจะมั่นใจได้แค่ไหนว่า DTI หนึ่ง จี จะรับมือได้ถ้าศึกมาเยือนจริง ๆ หรือสุดท้าย เราจะต้องกลับไปหาพันธมิตรตะวันตกอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่มีผิดถูกแต่ชี้ให้เห็นว่าไทยกำลังก้าวจาก ผู้ใช้อาวุธ ไปสู่ ผู้สร้างอาวุธ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ถือว่าเริ่มแล้ว คำถามคือ เราจะกล้าพัฒนาให้สุดทางหรือจะหยุดแค่คำว่าทำได้ บนป้ายโชว์